สบายดี
สบายดี สบายดีทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง Saiyfon Thongpaserd แซนแน
สาย Channel บ่มี channel
วแตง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 
แต่ปิดปากก่อนย่าน
เออ
เอาเอาไหม
เออ ตอนนี้สายฝนอยู่ที่บ้านป่าบูนะทุกคนหลังจากที่แบบว่า เออมาแต่บ้านเนาะก็กักตัวประมาณสิบกูมาวันที่อย่างวะกูมาวันที่สิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสองสามสิบสี่วันนี้วันที่สิบสี่แมันบ่
สี่สิบ สิบแปด
อืม
ตอนนี้กักตัวเป็นแล้ว อ่าเจ็ดมื้อ
เอา ว่า
เจ็ดมื้อก็หลังจากนั้นก็ออกบ้านได้แล้วนะทุกคนหลังจากที่แบบว่าไปโกดโควิดแล้วคุณหมอบอกว่าเป็น
เป็นอย่าง
เป็นกระเทย
กูก็เป็น
เออ
เป็นสับจาง
ว่าอ่าตอนนี้ไซบนก็มาหาปลาบูกับบ่มีหยังเนาะก็แบบว่า พวกเฮาก็แบบว่าบ่ได้มีโควิดหยังเนาะเนาะเซียว
แมนพวกเขาปลอดภัยแล้วเพราะว่า พวกเขาไปกวดมาแล้วเนาะและกะ ผลออกมาเป็น
บวก
ลบ
ลบอ่ะลบยามึงเนาะแต่ว่ามื้อนี้พวกเฮาก็อ่าแบบว่ามาหาปลาบูกับพวกเฮาก็มีแบบว่า
โอเค
คอนเทนต์
ไปมีคอนเทนต์หนึงที่ว่าจะไปสอยสังคมเนาะนั่นก็คือ
เพราะว่า
พวกเราจะไปแจกน้ำแจกเอ่อเจลล้างมือ
เครื่อง
แจกเอ่อผ้าปิดปากให้กับเอ่อให้ไปปะ
ให้กับตำรวจหรือว่าให้คนที่จำเป็นต้องได้ใช้
ให้กับตำรวจ เออ
อืม
คนที่เดือดร้อนแท้ๆเนาะ
แสดงคนเป็นตำรวจจราจรเพราะว่าเฮาไกลมาตามทางเนอะตำรวจจราจรแบบเฝ้าทางหลายหลายๆเนาะตอนนี้ พวกเราก็มีเครื่องมีบ่เฮ้ยสีเครื่องนะมีบ่เฮ้ย
มีมีมีแล้วเขาสิให้เบิ่ง
พวกเรามีเครื่องเนาะที่ว่าจะไปให้เพิ่นเนาะมีเจลล้างมืออะไรหลายอย่างเนาะเดี๋ยวพวกเราจะ
อ่ะ
ไปกันเลย ตอนนี้น้องน้ำก็โอนเงินมาแล้วเนาะประมาณห้าล้านเนาะ
อืม เออแม่นน้องน้ำกลับมาซอยสับทบทำสมทบทุนและพวกเขากับคนละสองล้านสามล้านห้าล้านหกล้านเนาะก็ประมาณสิบปลายล้าน
ละเล็กละน้อยอืม มากันไป
เออ ก็แบบรวยอ่ะอ๋อรอเสียวตอนนี้ก็คือสักกี้เนาะเป็นผู้จัดการเนาะเป็นผู้จัดการปลาบูไง
อืม
เป็นผู้จัดการกระเทยอะ
โอเค เดี๋ยวเฮาสั้นเฮาสิไปเอาเครื่องแล้วกะ ไปคนเครื่องขึ้นรถกันเลย
แมนโอเค
ไปเลย
นี่นี่คือสปอนเซอร์ใหญ่ของเฮาเนาะ
อืมออกคือเป็นคนอ่าคิดแผนนี้ขึ้นมา แต่ว่าพวกเขาก็พยายาม safety ตัวเองแล้วก็บ่ลงจากรถเนาะทุกคน
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เรา นี่แม่นหรอ
นี่คืออะไรเอาไปคุณที่
ทุกอย่างเลยนะอย่าลืมนะ
จัดการก่อนเนี่ย
ทุกอย่างหิ้ว
ไปคืนกระไรอยู่ในเนาะไรเติบอยู่เออ
แต่เป็นโหดไง
ยังมีเวลามาซื้อน้ำดีกเหรอ
นี่มันรวยไง
แต่แค่อยากได้นะมันตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวยี่ห้ออีกยี่ห้อด้วยอันนี้ล่ะ
แซ่บมากเลย
ขนมขนม
นี่พวกเราก็อ่ามากับปะบูก็มาซื้ออ่าเครื่องเรียบร้อยนะทุกคนนี่
แม่นแล้ว
นี่ก็คืออ่าเครื่องพวกเราซื้อเป็น
บางจำนวนเนาะ
บางจำนวนซื้อเพราะว่าเราซื้อยังไม่ทันเบิดเนาะเพราะเราจะมีเจลอีกมีอ่า
เออ
หลายๆอย่างนะทุกคน
โอเค
นี่
สามสิบบาท
งั้นเขาไปเจอกัน
เห็นบอ
อันนี้
บอกหลายๆมุ่งขาอันนี้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่เซียว
จัก
สองล้านบอก
บอฮอด
ก็แค่สองล้านเอาบอฮอดว่ะ
ห้าแสน
เอ้า
เฮ้ย
ก็
ร้านฝ่ายร้านฝ่าย
ก็เบาๆอ่ะ ก็ล้านฝ่ายเบาๆอ่ะอ๋อแต่ช่วงนี้เราจะไปอ่า
ไป ไปกันเด้อ
ใส่ก่อนบ่ฮู้แต่ว่าติดตามเบิ่งว่าเราจะไปใส่แน่
ไป
เฮ้ยมาเอานี้ขึ้นเดี๋ยว
อ่า และตอนนี้ปาบูก็เอาเจลล้างอันนี้คือ
ล้างมือ
เป็นเจลเนาะ
เกี่ยวหลังมือ
อันนี้เป็นเจลล้างมือ
เป็นยังกำลังเห็นยัง
ตอนนี้เรากำลัง
ไปก่อนแล้วจะเป็นเขาค่อย
จัดขนม
ปะไปเอา
จัดหยังใส่ถุง
จัดมีจัดขนมจัดหนำใส่ทงเลยก็
เออ
พร้อมพร้อมจะแจกมั้ง
อัน อันนี้นาใส่บางอันเด้อ
เนาะมันหลายอยู่เลย อันนี้เขาใส่เขาใส่
น้ำคือประตูเดียวพอ
ตุ๊กเดียวอ่ะหรือว่าสอง
มันมีมี
ตุกเดียว
เอ๊ะอีห่าดีได้ว่าสอง
ใช้ขนส่งของเขียน
อ๋อคุณนึกว่าอ่ามินิมาร์ทมีใส่
เนี่ยมาของแกกน้ำแน่บอกใกล้กันก็ได้เว้ยนี่
บอกเอาไปให้เพิ่นเพิ่นอยู่ เออ
เขาบ่ลงจากรถประสานเขาคือลง
ฝน
มีกูเว้ย
เอา
ฮะไอ้วูบเดี๋ยวถ่ายที่เก่าค่ะเลยวะ
แล้ววิดีโอนี่เนี่ยเอาผมอะเปิด
อันนี้หนึ่งหกสองสามอ่ะ
แมนหกสองสามสาขาอานันต์
ตอนนี้เรามา ส่งนี่กับอันนั้นอยู่ ศูนย์กู้ภัยเป็นอย่างศูนย์กู้ภัยอย่างหนึ่งหกสองสามอ่ะ
สุกุภัยหกสองสามจุดจุดน้องให้
มีพายุอ่ะ
มาบเครื่องนะ
เอามาอุดหนุนน้ำไหนเอาสีปากให้ด้วย เอาลง
กับอย่างกับหนังเหรอ
โดยนะ พอเขาไปเก็บอันอีกบอลหนึ่งอีก
เอาสิเอาสิให้เพิ่นแน่ไม่ดีอันนี้เอาให้ต้องถ่ายรูปวะ
ใช่รูปใช่วิดีโออ่ะนี่
โอ้สิบสิบสิบห้าก็ได้สองสี่
ตำรวจเพิ่นเป็นตำรวจบ่
โอเค
เด้อชมเชยชมเชยบุญคำนำสู่อ่าปลอดภัยด้วยอ่าสุขภาพแข็งแรงเนาะบ่ให้มีอ่าพยาธิเบียดเบียนนะช่วยเหลือสังคมรักษาน้ำใจนี้เอาไว้เนาะเอาคนลาวเอออ่ะจังไหนก็อย่าเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าไปช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะช่วยกันคนละไม้ละมือ
ก็บอกว่า ฮะ เจลได้ซะเจลล้างมือได้สนะ
ผู้ที่ขับขี่ อ่ายานพาหนะ
เออ มันอยู่ในฮัทเลยว่ะ
ผ่านไปไกลมา ก็แม่นต้องได้อ่าให้เกียรติด้านเนาะให้ผ่อนเข้าไว้ลง
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปในอยหนึ่งไก่ๆถ่ายรูป
อ่าปัจจุบันนี้พวกเราตั้ง ด้านมือที่สองแล้ว
ไก่ๆไอ้ไว้
อ่าถ่ายรูปไปทีละหนึ่งเด้อน้ำภาพเชิญในน้องของเราครับประเทศไทยอะท้องจันเอ้ย
ใช่รูปเหรอ
อะ
ให้คิงถ่ายให้
เออเอา
อ่ะวิดีโอดินี่
ฮะก่อนนะเป็นตำรวจ
จับกันจับเครื่องเขานะ
เมืองนะนะตอนนี้เครื่องเราก็ยังหลายอยู่เห็นบ่
จับเครื่อง จับเขาไปอีกจับจับเขามานั่นน่ะ
เดี๋ยวแล้วบ่เครื่องของเรายังหลายอยู่เนาะพวกเราจะไปแจกให้มันเบิดเลยเนี่ยเห็นบ่
เอาอยู่ที่เขาก็มาตัว่
แน
มาแล้ว
มาแล้วเพื่อนกันที่เห็นเขาวนไปวน
ไป
ไม่ไปจะดี
แม่
อืม
โบเออแอลกอฮอล์ฉีดปาก
อันนี้ก็แมนได้นี่
แม่นมันให้โลด
ให้บอ
เออเออออกบ้านนี่หว่า
ตัวนี้ก็ได้ อืม
อืมให้โลด
เพิ่นบ่ให้ออกบ้านนะแถวคอน
บ้าน อันนี้หมู่บ้านลำรวย
อืม อยู่ไสนี่วะ
เด้เออ
เลย
เออให้เพิ่นไหมให้เพิ่นโลดถือไปไปไป
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถง
ให้ยื้อถงเอายื้อถง
อันนี้เอิ้นเพิ่น
ฝาดน้ำ
ปานปานไป
น้ำฝาดยังจะ
ห้าหกถุง
ถ่ายรูปซื่อๆ
เออ
นี่คือบ่เลย
เออบ่เอาหน้าเอาเข้าก็ได้
สบายดีมาสุกยูเด้อ
เออแมนทำ
ตัวอยู่อยู่
มาช่วยเหลือ
ภาครัฐเพิ่นมาสุญญู
เออแม่นแล้ว
เออบนช่วยเหลือได้ช่วยเหลือมันถูกกว่า
อ่า
โดยมาสุญญูข้าวต้มขนม
อ่า
อีกบ่เอาอีกปานเค้ก
เด้อ
มีเจลล้างมือพร้อมจะได้ฮะน่ะ
โคตร
มีปนกันบ่ล่ะปนบ่
มีเจลล้างมือนำเด้อ
ปนกันแล้วอ่านกันบ่ได้
อาสีดให้เพิ่นเออแล้วเขาก็สีดมือ
บางอันก็มีหันก็มี
เดี๋ยวเขาสีดมือให้บอ
ว่าเป็นอย่างดอก
โดยขอบใจเด้อเอออะอีหนึงบอกว่าขอ
เลย
อีหนึงบอกว่าบ่เป็นหยัง
ไปต่อ
เดี๋ยวนะหายนะ
โอ้ยยังเยอะมากเลยอะทุกคน แล้วจะแจกไหวไหมเนี่ย
ไม่หมดสักที
ไม่หมดเลย
เงินสองสามล้านซื้อเครื่องหมดเลยอ่ะ
วัดสาราแดงนี่แส
สาระแดงแม่อยุใส่
บ้านอย่างนี้
มาหน้าให้
บ้านน่าให้อยู่ว่ะ
หน้าให้
โอ้พอโหลด
ตอนนี้เขากะ
มา
หน้าให้
เจียวมาบริ
เดี๋ยวจะออกแล้ว
อ่าแจกอยู่บ้านนาไฮ
มึงลงไปเซียวมึงอะ
บอบลงก็ได้
กูจะถ่ายวิดีโอให้นี่
เออเอาก็ได้
ลูกกะลงถ่าย
ปานลูกไปคืนเอามาในเพิ่นหาถุงลูก
ถ่ายให้หมูแน่แล้วเปลี่ยนกันแอร์ดรอปให้กันเด้อ
อื
ไปดีมาสุกยูเด้อ
สวยเหรอ
สบายดีพ่อรถ
เรามาสุกยู
ซกนิ้วมาอยู่แล้วมันเนี่ย
แน่แน่ซับกันมือ
เอามาเจอันมาแจกมาอันเอาเครื่องมาสุกยูไอ้
อืมแบ่ง
เออ แถวบ้านนี่แหละแถวเมืองเฮานี่คุณเอา
ทางโน้นเห็นนะทางหูก็ทางหูให้คิงมาทางให้คิงทางหู
รถมึงก็ยับอีกแม่แม่ยังบังอยู่
ที่เขาก็มาเข้าไอ้กับมาเข้าด้วยกันไกลๆก็ได้
เออโอ้ย
โทรกันมาเข้ากันได้เดี๋ยวฮอนให้กับเจ้าไทยให้
บ้านยังนี่
วันนะให้
บ้านให้ โอเคอะเข้าใจหลายๆเด้อ
โอ้ โหบ่ได้กับโพสที่บ่ บ่บ่มี มีแอลกอฮอล์นำเด้อบ่
มีอันเจลล้างมือดิๆอันสีฟ้านะ
โอ้ย
เดี๋ยวเขาจะเด้อ
ไปรถมาแล้ว
ตอนนี้ก็ไปต่อเนาะเอ้ยบูสู้ตายบ่สู้ตายบ่เอ้ยบูอีบูอีหามึง
ไม่อย่างเสียเงินให้เหรอ
สู้ตายบ่
เออเสีย
เดี๋ยวเขาซื้อมาให้
ชื่ออย่าง
ตัวนี้ก็ยังหลายเนาะตัวนี้ก็ยังหลายเติบ เดี๋ยวเข้าใจหลายๆ
เอาจอเพิ่งนั้นเพิ่นโลดสามอันไว้
อันนี้ฟังฮะ
อันนี้รู้จักกันบ่ลูก
วันนี้ฮะฟังฮะเลาะเจ๊เลาะเลาะนั่นใช่ไหมสิเลาะเจ๊
มานี่สุกยูเด้อเอาไว้กินข้าว
พวกเขา
อันกล่องสีฟ้าหั้นแม่นอัน
เจลล้างมือเด้อ
เจลล้างมือ
เจลล้างมือเด้อ โดย
อุ้ย
เพิ่นแล้วเอา
ฉันเอาออกไปเลยเนาะ
อ่า
แมนมันไก่นะพอแล้วแหละ
นี่ตอนนี้เราก็มาฮอดอ่าจุดสุดท้ายแล้วที่บอก
น้ำเบิดแล้ว
จุดสุดท้ายบ่บ่สุดท้ายบ่
น้ำเบิดแล้วก็เอาแต่อันนี้เอา
นี่เด้เนี่ย
ว่าขึ้นได้ถูก
เนี่ยยังอยู่นี่เด้
บอกเนี่ย
ยังอยู่โอ้ยก็ดีเลย
หน่อยนึงก็ใส่ถุง
บ่บ่มี
อีพวกมันก็แขนสั้นสั้นเนาะ
พอดีน้ำเบิด
มันเป็นเงินยาว
ใช่ไหม
มาสุกอยู่
สบายดีลุง อันนี้เขามาซื้ออันเขาว่าเป็นแบบนี้
เอามาเติมอีกไหม
โอเคดิลุงเขาสิ
ให้เรื่องมันเดี๋ยวเข้าไปขอกล่องนี้สิ
ฮะ
จะขอกล่องให้นะ
อืมก็ได้มา
โอ๊ยพอแล้วมึงเอามาจำผ่าถุงผ่าถุงอีกสองโหลหนักได้ถึงโล
ไม่เห็นแล้วเหรอ เห็นแล้วฮะ
เป็นไงบ้าง
ไม่ใช่คุยใหญ่เนาะ
เป็นไงบ้าง
อีบูนะมันอธิบายแท้อธิบายว่านะ
โอ้ยเราต้องใส่นมค่ะ
กับทีมงานอ่ะเฮ็ด
เป็นไงบ้าง
พอดีอาทิตย์หน้าว่าที่เอา
มึงเป็นอย่าง นี่นี่นี่มึงเป็นอย่าง
ถ้าอากาศมาแบบ
อ่ามันสั้นเดี๋ยวไม่ยังสั้น
มันสั่งมาแต่ไทยเพราะเนี่ยถ้าแต่สั่งมาแต่ไทยแล้วมันแบบเอามายากอะนะ
มีให้ใช้ปานเลยให้ใช้
เฮาอ่า หลังจากที่แบบว่าเฮาไปแจกเนาะไปแจกซุกยูอ่า
อืมแมน
เพิ่นเนาะเฮาก็มาฮอดห้องเรียบร้อยเนาะทุกคนมาฮอดเฮือน
ฮอนเฮือน
เฮ้ย
เขาอยู่เฮือนแล้วเขาบอกเขาไม่ได้อยู่ห้องแบบสุรุ่ยสุร่ายแล้ว
เออ เนาะ
เออ
เออ
เออเครื่องเฮาก็เมื่อได้ยังเหลือเท่านี้เนาะแต่ว่า
ความรู้สึกเป็นอะไร
แต่ว่าแต่ยัง
ยังเหลือข้าวตา
ยังเหลือ
อยู่
อาหาร
อยู่บ่
แมนเอาไว้มือ
แห้งเราก็ยัง
แมน
หนาเนาะ
สิแจกอีก
เพราะว่าเอาไว้มื้อหน้า ตัวนี้แมนเขายังจะต้องแจกอีกเพราะว่ามื้อนี้เมื่อยแล้วก็อยากพักผ่อนพักกันมา
ตัวนี้กะ
บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเออ ประมาณห้าโมง
เมื่อนี้เฮาก็แบบว่าหลายๆคนก็คือคือสิแบบว่า โอ้ยไปแล้วพวกเฮาจะแบบ
ความรู้สึกเป็นอะไรนะ
ติดโควิดอหย่างบ่
อ่าเจอโควิดก็บ่ต้องยาน
อืมเฮา save ตัวเอง
พวกเขาก็ป้องกัน
นะเพราะว่าอาบใช้คำว่าอาบเลยละกันเนาะ
อาบ อาบแอลกอฮอล์
อาบยัง เอ้ย
แอลกอฮอล์
อาบแอลกอฮอล์
อ่า
โอเค
เดี๋ยวมื้อนี้พวกเฮาขอตัวกินข้าวก่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาจะกินหยัง
สติ๊ก
กิด
ซีนดาเด้
จินดา ขอบใจเนาะสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีก็คืออ่าทางห้างเนี่ย
น้อง
จัดหนัก
บุฟเฟ่ต์จัดหนักถาดใหญ่
จัดหนัก บุฟเฟ่ต์จัดหนักเนาะที่ว่าอ่าสนับสนุนซินดาของมหาเนาะขอบใจแล้วก็เจอกันเนาะอย่าลืมให้ที่ว่ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
โอเค กดแชร์เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามื้อว่าเฮาจะไปใส่เนาะไม่ไผที่ว่าอยากอ่าซุกยูหรือว่าอยากประกอบส่วนน้ำเฮาเนาะ
แมน แมนให้
ก็
ว่า
inbox
inbox เข้ามา
อินบ็อกมาหาใส่ผลเลยเพราะว่า
หรือว่าคอมเมนต์เลยเนาะอืม
อืม บ๊ายบายมื้ออื่นพอกันไหม
โอเคบ๊ายบาย